สวัสดีครับทุกคนทุกคนเห็นวิดีโอด้านล่างนี้ไหมครับ มันเป็นการลบคราบกาวออกจากพื้นผิวต่างๆนะฮะ ซึ่งมันยากมากในชีวิตประจำวันของเราเคยเห็นไหมครับที่คราบกาวมันติดนั่นแล้วเราเอาออกลำบากเนาะ ผมก็เลยเจอเจ้าสเปรย์ตัวเนี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมจะสั่งมาดูนะ ถ้ามันทำได้จริงนะ ชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากเลยครับ โอเคครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับ ผมจะสั่งเป็นคนดูนะครับ ไปกันเลยฮะ
เนี่ยครับ ได้มาแล้วนะโอเค แกะกันเลยนะ เป็นสเปรย์อย่างนี้นะครับ สั่งจากต่างประเทศนะ สั่งจากจีนนั่นแหละจีนหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ เป็นสเปรย์ ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มด้วยผนังปูนก่อนนะครับ ลองเลยนะครับ
ครับทุกคนฉีดสเปรย์ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็เช็ดออกอย่างง่ายดายนะครับ อันนี้กาวเหนียวมากจริงๆนะทุกคนเหนียวมากๆเลย ถ้าเช็ดด้วยไม่มีน้ำยาตัวนี้เช็ดไม่ออกจริงๆครับ ครับทุกคนต่อไปจะเป็นกระจกนะครับ
ต่อไปเป็นกระจกนะครับ
กาวนี้
เป็นคราบที่เหนียวแน่นมากเลยครับทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมจะ
ตัวนี้เป็นวอลเปเปอร์นะที่เหนียวมากๆเลยเหนียวมากๆเลยทุกคนผมลองดูแล้วมันเหนียวจริงๆนะครับ มันแกะไม่ออกแน่ๆถ้าไม่ใช้สเปรย์ตัวนี้โอเค ผมทุกคนดูนะครับ ฉีดแช่ไว้สักพักหนึ่งฮะแล้วก็ขัดออกนะครับ เช็ดออกอย่างง่ายดายเห็นไหมครับ เหมือนใหม่เลยนะ
โอเคต่อไป หลุดเป็นแผ่นออกมาเลยนะครับทุกคนตรงนี้ หลุดอย่างนี้เลยนะง่ายๆมากเลย ง่ายๆเลยนะทุกคนง่ายมากเลยทุกคน นี่ครับเหมือนใหม่เลยนะ ไม่มีริ้วรอยรอยสักตกกาว ครับผมจากที่ผมได้ลองให้คนดูนะจากพื้น ผิวปูนกระจกแล้วก็หนังนะครับ พี วี ซี มันออกง่ายมากนะครับแค่ฉีดฉีดนะครับฉีดแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งฉีดแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะครับแล้วเราก็ขูดออกง่ายๆมากเลยนะครับง่ายมากเลยแต่ว่าต้องแช่ไว้สักสักแป๊บหนึ่งครับนะครับโอเคอ่ามันยังขจัดคราบยางมะตอยที่ติดตามรถยนต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เราติดสติ๊กเกอร์ตามรถยนต์เนี่ยมันจะออกยากนะครับทุกคนเราใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดนะครับไม่ทำร้ายผิวพื้นพื้นผิวด้วยนะไม่ทำร้ายพื้นผิวของสีนะครับวันนี้ลองของกับนายโตอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ